สุดยอด ร้องไหมคะ ประมือตัวเองดังๆค่ะสุดยอดค่ะ ท่านสุ ท่าน สุรัตน์ สุขภาพ
ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล
โบราณ
เรามุ่งมั่นเอาความรัก
หัวใจอยู่ใส่
ศักดิ์ศรี
สภาพเป็นสีใส่หัวใจ
มีความสุขสนุกสนานสามัคคี
ปรบมือตัวเองดังๆ100 คะแนนได้ 110 กรุณานั่งลงค่ะด้านล่างต่อไปก็
ให้ชีวีชื่นบานนิรันด ร ร่วมคิดร่วมทำร่วมมือ จะยึดถือพระธรรมคำสั่งสอนถึงลำบากแค่ไหนไม่อาทร ไม่เดือดร้อนเพราะเราทำแต่ความดี ผู้สูงวัยใจทนงองอาจยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
สุปฏิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห
ผู้สูงวัยใจทนงองอาจยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล
อาภิจิตาจิตตังภริตังภา
จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม
นัน ตุ ตาริเก
ทำสิ่งดีฝากไว้
วิมหารุวนะคะหรีเกหาวตุมิเข
ในสังคม ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
เต
ทำสิ่งดีฝากไว้
ภุมมา
ในสังคม
จะยันตุเท
ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
วาชละภระวิสเม ยะ คันธัพพนา คา
มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสั ฆังสร
ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล เรามุ่งมั่นเอาความรักเป็นสักขี มีความสุขสนุกสนานสามัคคี ให้ชีวีชื่นบานนิรันดร ร่วมคิดร่วมทำร่วมมือ จะยึดถือพระธรรมคำสั่งสอนถึงลำบากแค่ไหนไม่อาทร ไม่เดือดร้อนเพราะเราทำแต่ความดี ผู้สูงวัยใจทนงองอาจยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป ผู้สูงวัยใจทนงองอาจยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี
ขอบคุณค่ะที่โหหิ้ว
ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม
โหหิ้วนี่เพราะอะไร
ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล
เพราะจะได้ตามอาจารย์แม่ดุใช่ไหม
จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม
โอ้ดีใจมากเลยขอบคุณทุกท่านนะคะ
ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม
ที่มา ร่วม กันในวันนี้วันนี้สำคัญอย่างไรคะ
ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม
ครบรอบก่อตั้ง ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาล
ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
อันที่จริงนะคะ อาจารย์แม่เนี่ย ที่กลอุบายหลายหลายเด้อเจ้าของหูโตอยู่ อะไรรู้ไหม แทนที่จะให้นักศึกษาพยาบาล ไปตามชุมชน ใช่ไหมคะเราก็เป็นห่วงเด็กวัยรุ่นเนาะ อย่ากันนั้นเลย เขากลัวเอาผู้เฒ่าเขามาร่วมกัน
ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล
ความคิดดีไหม
เรามุ่งมั่นเอาความรักเป็นสักข
เรา ให้ผู้สูงอายุมารวมกัน
ี มีความสุขสนุกสนานสามัคคี
เพื่อ คุณแม่กุสุมานะคะที่ศูนย์ของเรา
ให้ชีวีชื่นบานนิรันดร
มีการปัจจุบันค่ะ คุณแม่จงกนีศาสตราคมนะคะพัฒนา
ร่วมคิด ร่วมทำร่วมมื
มีสมาชิกนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ
อ จะยึดถือพระธรรมคำสั่งสอนถึงลำบากแค่ไหน
อยากให้ศูนย์ค่ะมี ปีนี้นะคะนโยบายของท่านผู้อำนวยการใหม่
ไม่อาท ร
และก็คณะใหม่
ไม่เดือดร้อนเพราะเราทำแต่ความดี
จะมีการยกระดับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาล
ผู้สูงวัยใจทนงองอาจยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี
ให้เป็นศูนย์ต้นแบบค่ะ ก็คงจะขอความกรุณาจากคุณพ่อคุณแม่ อีกทีนะคะว่าเราจะเป็นต้นแบบในด้านใดบ้าง
แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม
ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้จะ 400แล้วบอก ยังไม่ถึง
จับมือกันร่วมใจ
300 เพิ่มขึ้นอีกประมาณ100 กว่าคนนะคะ
ให้เหมาะสม ทำสิ่งดีฝากไว้
ตอนที่ดิฉันอยู่ก็
ในสังคม
200 กว่านะคะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น300 กว่าแล้วนะคะก็ยินดีด้วยแล้วก็
ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
เห็นกิจกรรมนะคะ กิจกรรม ที่พัฒนาสุขภาพ ผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่ก็มีแต่กิจกรรมดีๆนะคะมีประโยชน์กับผู้สูงอายุทั้งนั้น
ผู้สูงวัยใจทนงองอาจ
สิ่งที่มองมาปุ๊บเลยก็เป็นจุดเด่นก็คือการตกแต่งสถานที่นะคะ
ยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี
ตกแต่งสถานที่สวยงาม
แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี
นะคะ ก็
ได้เห็นพี่ๆทุกคนที่มีสุขภาพร่างกาย
ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล
แจ่มใสมาก นะครับที่ไม่ใช่ผมที่คนสวยพี่กุมารก็สวยเนาะ
จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม
สวย อาจารย์แม่นี่เป็นคนที่ผมเคารพนับถือและติดตามผมตลอด
ทำสิ่งดีฝากไว้ ในสังคม
ทุกเวที
ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
ที่ได้ ไปกับอาจารย์แม่คนนี้ จริงๆนะครับ
ทำสิ่งดีฝากไว้
ผมอาจจะน้อยในสังคม
ในสังคม
ผมอยู่
ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
ในแวดวงของช่าง ผมเป็นช่างสถาปัตย์ ก็จะทำงานเกี่ยวกับช่าง เป็นเพื่อนกับกรรมกรมากกว่า นะครับ
ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล เรามุ่งมั่นเอาความรู้เป็นศักดิ์ศรี มีความสุขสนุกสนานสามัคคี ให้ชีวิตชื่นบานนิรันดร ร่วมคิดร่วมทำร่วม จะยึดถือพระธรรมคำสั่งสอน ถึงลำบากแค่ไหนไม่อาทร ไม่เดือดร้อนเพราะ ทำ ผู้สูงวัยใจทนงองอาจยังสามารถช่วยสังคมสมศักดิ์ศรี แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป
เล่น กลัวขายที่จะรักเศรษฐีก็กลัวที่เหนียว จะรักตำรวจเดี๋ยวก็กลัวเป็นบ้า กลัวถูกผู้ร้ายยิงตายใจเดือด
ผู้สูงวัยใจทนง
จะรักลิเกกลัวเฉเชือนเฉียวเรือเมเรือเขียวเรือผีเกี่ยว
อาจ ยังสามารถช่วยสังคม สมศักดิ์ศรี แชร์ความรู้สู่ลูกหลานในด้านดี ให้หลีกหนีห่างไกลภัยสังคม ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล จับมือกันร่วมใจให้เหมาะสม ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป ทำสิ่งดีฝากไว้ในสังคม ให้เป็นที่ชื่นชมตลอดไป ผู้สูงวัยวิทยาลัยพยาบาล เรามุ่งมั่นเอาความรักเป็นสักขี มีความสุขสนุกสนานสามัคคี ให้ชีวีชื่นบานนิรันดร ร่วมคิดร่วมทำร่วมมือ จะยึดถือพระธรรมคำสั่งสอนถึงลำบากแค่ไหนไม่อาทร ไม่เดือดร้อน